สวัสดีครับ วันนี้ช่างเขียวจะพาท่านมาชมผลงานของทางร้าน ร้านเราบริการตัดเย็บสูทซาฟารีพระราชทาน เครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจ ทุกสังกัด ทุกกรมกอง รับงานผ้าในร้านและผ้าลูกค้านำมาเอง ค่าแรงสมเหตุสมผล ร้านเราขึ้นชื่อเรื่องอกเรียบอกตั้ง ดังสโลแกนที่ว่าอกเรียบอกตั้งต้องช่างเขียว เราเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์คุณภาพสูง งานจึงออกมาดี จากประสบการณ์กว่า 30 ปี รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน เรามีบริการวัดตัวนอกสถานที่ อย่าลืมนะครับ ตัดเครื่องแบบชุดเล็กชุดใหญ่ เรียกใช้ช่างเขียว ยินดีรับใช้ทุกท่าน ขอบคุณครับ